พี่เอ็กยังไม่เคยผ่าท่อ PCX 160 2021 เอ็กวันนี้มากวนอีกแล้ววันนี้
ลูกแรกก็ต้องงมไปก่อนดำน้ำไปก่อน
ครับเป็นหนูรองยางนี่คือต้องผ่าฟรีแน่นอน
ก็ตอนนี้ก็ <laughs> สาเหตุที่ ต้องอยู่แบบนี้ก็เพราะ
เหมือนไข่ตะเล็กเลย สวัสดีครับผมวันนี้ผมอยู่กันที่ร้าน PX Cycle นะครับผมก็หลังจากคลิปก่อนหน้านี้นะผมที่ลงของตะวันไปนะครับผมที่ทำคอท่อไทเทเนียมนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำ PCX นะครับผม160 ของเรานะครับผมก็คือต้องบอกก่อนนะครับว่า PX ยังไม่เคยผ่าท่อ PCX 160 2021 ทีนะครับผมของผมก็คือเป็นคันแรกนะครับผมจะเป็นหนูรองยางให้ PX เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าเจ้า PCX 160 เนี่ย คือข้างในมันจะเป็นยังไงนะครับผมคือต้องบอกก่อนนะครับว่าคือตอนนี้มันมีผู้ผลิตนะครับผมที่ทำพวกท่อทั้งหลายนะครับออกมาเยอะแล้วก็คือเขาจะเอาท่อเป็นตัวปี 2018 นะครับก็คือเป็นท่อกลมนะครับผมมาใส่ใน PCX 160 กันแต่ผมไม่ชอบนะครับผมคือผมอยากได้เป็นท่อทรงเดิมของมันก็คือท่อทรงเดิมของ PCX 160 เนี่ยมันสวยแล้วนะครับผมมันเข้ากับรถมากนะครับผมก็ ผมให้พี่เอ็กผ่าเลยนะครับผมไม่เสียดายไม่ต้องไปเสียดายท่อนะครับผมถ้ารอให้มันเก่าเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้กันก่อนนะครับผมไปนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปหาพี่เอ็กกันนะครับตอนนี้กำลังให้ตาเล็กถอดท่อแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะว่าการเดินองศาท่อเดินคอใหม่อะไรประมาณนี้คือมันทำยากไหมนะครับผมก็บอกเลยว่าท่อทุกตัวทุกปีนะผมไม่สามารถเอามาใส่ PCX ได้เลยนะครับผมเพราะแท่นเครื่องอะไรคือไม่เหมือนกันเลยนะผมไป อ่ะนะครับผมตอนนี้จะให้พี่เอ็กนะผมถอดแล้วนะครับตอนนี้พี่เอ็กกำลังทำอยู่สวัสดีครับพี่เอ็กสวัสดีครับ สวัสดีครับเป็นไงบ้างตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่
ตอนนี้อ่ะตอนนี้กำลังนั่งหายใจอยู่ครับ
หายใจอยู่นะครับผม
<laughs> หายใจอยู่หายใจอยู่ ติดตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยว นะ
ติดตรงไหน
เอาเข้าปากก่อน
เอาติดไว้ที่หูแล้วกัน
ไม่ใช่เอ็กวันนี้มากวนอีกแล้ววันนี้
<laughs> กวนอะไรอ่ะเนี่ยวันนี้มาทำอะไรอ่ะ
มากวน หน่อย
กวนอะไร
มากวนทำอะไรดีอยากแบบ
ทุเรียนอ่ะไม่ใช่หน้าทุเรียนแล้วนะ
ไม่ใช่น้ำมันทุเรียนกวน <laughs> คิวเยอะไหมจองคิวนานแล้วนะ
ไม่เยอะไม่เยอะคิวไม่เยอะแต่ว่าไม่ค่อยว่างนะของเบลพี่ว่าจะทำให้วันว่างๆวันนี้ไม่ว่างเนี่ย
ไม่ค่อยว่าง ไม่ผมจะรอผมมัดมือพี่เอกแล้วตอนเนี้ย
โอ้โห มัดมือตลอดเลย
มัดมือตลอดเลย
แล้วจะทำไงเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวบอกก่อนพี่เอกครับพี่เอกยังไม่เคยผ่านเลย
ยังครับพี่เล็กยังแต่ว่า
สักคันเลย
เราก็สามารถ ดำน้ำไม่ได้เพราะว่า
เดี๋ยวงมทะเลงม
ของเบลไม่เป็นไรงมไปก่อน <laughs> ดูก่อน
โอ้ ทำไมของผมมีแต่งมทั้งนั้นเลย
ลูกแรกก็ต้องงมไปก่อนดำน้ำไปก่อนเราแต่ว่าเรารู้แล้วว่ารถสเปคเนี้ย มันจะไม่เหมือนกับตัว150อัตราส่วนกำลังอัดไม่เท่ากันนะตัวนี้อัตราส่วนกำลังอัดมันจะเยอะเยอะเหมือนพวก
เยอะกว่า
CBR เลยนะ
เยอะกว่าใช่ใช่ครับพี่
ครับ ลองไปเปิดข้อมูลทางเทคนิคดูนะพี่จำไม่ได้แล้วไม่รู้13หรือ12ไว้ไป
น่าจะ 12นะเพียงน่าจะ12 ต้น
พอ 12ต้นใช่ไหม
ครับผม
12ต้นถือว่าเยอะนะ
เยอะครับ
เยอะเยอะเยอะครับเพราะว่าอัตราส่วนเยอะแบบเนี้ยเราก็ มันจะทำแตกต่างกับตัว150 พอ150กำลังอัดไม่ได้เยอะพอ150รู้สึกว่า11
ครับ น่าจะ11กว่าก็คือมากกว่าตัว160นี่คือมากกว่า
ครับ ครับกำลังอัดมากกว่าคอใหญ่กว่าไส้ใหญ่กว่า
ลูกใหญ่กว่า
ครับลูกใหญ่กว่าทุกอย่างครับก็
แต่ชักสั้นลง สี่วาล์วอีก
ใช่ <laughs> นี่แหละสิว่าก็ลูกแรกเราก็ต้องดำน้ำไปก่อนดูก่อนว่า
แล้วนะ
เราทำไปแล้วมันดีไหมลงไปครับไปเดี๋ยวค่อยมาแก้อีกทีเนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวดูทำไปก่อน
ครับเราเป็นหนูให้กับพี่เอ็กซ์นะ
ครับแล้วก็ดูอาการ
เป็นหนูทดลอง
<laughs> หนูทดลอง หนูถูกเชือด
<laughs> แต่ว่านี่คันต่อไปที่จะมาผ่านี่คือดวงดีเลย
ครับ ก็เราจะได้รู้แล้วว่าเรา โล่งไปหรือครับไปนะก็เราจะได้พัฒนาต่อไป
ครับ ครับ
ได้ไล่หากันต่อไปว่ามันจะไปจบอยู่ที่
ครับ ครับผม
ประมาณไหน
ครับแล้วแสดงว่า เป็นหนูลองยางนี่คือต้องผ่าฟรีแน่นอน
โอ้ มันต้องแพงกว่าเพื่อนอีก
ต้องแพงกว่าเพื่อนเลยเหรอโอ้โห
เพราะว่ามันหลายครั้งไงนะ
ไม่น่าเลย ได้ครับเล็ก
โอ้ย นี่เลี้ยงขนมจีนด้วยวันนี้นะ
จริงเหรอ ถ้าเลี้ยงชาเย็นด้วยจะดีมากเลย
คุยกับ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
เจ้าของร้านเลย
<laughs> โอเคครับพี่เอ็กก็เดี๋ยวให้ตาเล็กเป็นคนทำนะพี่เอ็กเนาะ
ครับเดี๋ยวให้ตาเล็ก ช่วยผ่าให้ก่อน
ได้ครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับตาเล็กเอาต่อเสร็จแล้ว
อะไรครับ ต่อเสร็จแล้ว
ท่อเหมือนตัวเก่าไหมตาเล็ก
ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือนเลย
ใช่มันเบน
ฮะ
มันเบน
มันแบนกว่าท่อใช่ไหมอ๋อแล้วตัวนู้นมันกลม
มันกลม
แล้วเดี๋ยวนี้ตาเล็กจะตัดตรงไหนบ้างอะยังไง
เนี่ยตัดตรงนี้
ทำไมเราตัดตรงนี้ไม่ได้ตาเล็กหรือมันยังไงอะ
มันเล็กไป
อ๋อมันเล็กไป
ต้องตัดตรงนี้ครับ
รอเดี๋ยวพี่จะทำเชื่อมคอเป็นสเตนเลสเข้าใช่ไหม
ใช่เนี่ยสปาเสร็จแล้วเนี่ยวาดไส้ไปเดี๋ยว
เดี๋ยว
ใส่เลย
เฮ้ยไม่ตาเล็กนี่พูดจริงไหม
ไม่หยอกวาดเล่น
ตัดอย่างนั้นจริงไหม อ๋อ ไอเราก็คิดว่าทำจริงแล้วเราผ่าตรงไหนตาเล็กผ่าตรงนี้ไหมผ่าตรงนี้ไหม
อ่ะ ตรงนี้ไม่ต้องครับมาผ่าข้างหลังเลย
อ๋อผ่าที่ปากเลยใช่ไหมปากนี้ไหมปากนี้ไหม
ใช่อ่ะปากเลย
เออ
เอาไว้พูดนะ
ไม่ใช่ อ่ะไม่กลัวแล้วไปทำดีกว่าเนาะเดี๋ยวเอาน้ำอะไรอีกวันนี้
อ่ะ
เมื่อกี้กาแฟแล้วเอาน้ำอะไรอีก
ตักน้ำแล้ว
น้ำอะไรหมายถึงน้ำกิน อ๋อ <laughs> อุบาทอีกแล้วนะตาเล็กนะ
ไม่ได้อุบาทนะ
ไปดูกัน
เอาไปแบบนี้ไหม
เอางั้นเลยกล้าไหมล่ะ
ถ้าแบบนี้เสร็จแล้ว
ผ่าได้แบบนี้นะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อืม
เป็นไงตาเล็กเหนียวไหม
เหนียว
เฮ้ยนี่เหมือนไข่ตาเล็กเลย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ไฟฟ้าเนี่ยใส่กลับไป
ไข่ตาเล็ก พอ ออกมาปุ๊บเป็นยังไง
อ่ะเนี่ย
โอ้ยมีใครอยู่ไหมเนี่ยในห้องนี้
มีครับมีไอ้แก้วข้างๆอยู่
มันเป็นอะไรตาเล็กนั่นมันตะแกรงเหรอ
มันเป็นซับครับ
โอ้แล้วเราจะละลายออกยังไงตาเล็กไอ
ไม่ต้องออกเอาไว้
เอ๊ะต้องละลายออกไหมล่ะ
ละลาย
เนี่ยหมายถึงว่าไอห้องข้างในอ่ะ
นี่เอาแต่ตรงนี้ออกเลย นี่ไง เอาไอ้ตรงนี้ออก
อ๋ อละลายอย่างนั้นเลยตาเล็กอ๋อ
อ๋อเชื่อม
เชื่อมใช่ไหมให้เชื่อคือเชื่อมให้มันหลุดละลายไปเลย
ใจ จี้ลงไป
แล้วเราต้องผ่ากี่ด้านนี้ตาเล็กเราผ่าข้างเดียว
ข้างเดียวพอเปลือง
ข้างเดียวเปลืองใบตัด เดี๋ยวผมซื้อให้อีกใบหนึ่ง
ไอ้ยะเนี่ยเหมือนกันในนี้ก็มีไหมปิซิก
ไอ้เหี้ย อันนี้ตัวไหนเล็ก18ไหม
ไอ้นี่สอง
18
น่า20ไหม
นั่นแหละ 18 20 ไปแหละ
เป็นปลายตรงอ่ะ
อันนี้มันกลมเนาะอันนี้มันรีเนาะ
ใจเนี่ยก็เขี่ยออกเหมือนกันนะครับ
อ๋อ ดีดีดี
เขี่ยเขี่ย
เฮ้ย
เขี่ย เขี่ยออก
อุบาทตลอดเลย ดึกแล้วนะครับผมไม่ดึกหรอกตอนนี้เวลาจะ1 ทุ่มแล้วนะคือเพิ่งถึงคิวนะผมเพิ่งถึงคิวจริงๆคือที่ถ่ายล่าสุดเมื่อกี้คือตอนที่ตาเล็กกำลังผ่าออกนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ทำเลยนะครับผมโอ้นานมากนะตอนนี้ก็ตาเล็กทำเป็นคอท่อได้เลยแต่ว่าจะออกไปทางเซตนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันอ่ะมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับมันจะมืดๆนะเนี่ยก็คือคอท่อมันจะเป็นเซตคือเป็นเซตแบบนอน นะครับมันจะเป็นเซตแบบนอนคือเราจะทำให้เป็นเซต แบบไหนเซตแบบโซนิกแบบเนี้ยมันไม่ได้นะครับเราเลยต้องมาทำแบบนอนเอานะครับเนี่ยประมาณนี้นะไปต่อ ถึงคิวผมแล้วใช่ไหมครับ ถึงคิวผมแล้วใช่ไหม <laughs> ดูทำหน้า
เดี๋ยวพี่ต้องไปทำกับข้าวก่อน
ไม่ให้แล้ว <laughs> ไม่ไปแล้วโอ้เพิ่งได้ทำ
หลานๆเขามาเนี่ย
ฮะ
หลานๆเขามาเนี่ย
จริงเหรอ
เขารอกินข้าวอยู่
เอาออกยากไหมครับพี่ตอนนี้
ตัวนี้ง่ายกว่าตัวเก่านะ
จริงเหรอ
จริง
โอ้
เพราะว่าที่พี่สังเกตนะ ตัวใหม่นะเครื่องตัวใหม่ของ Honda ไม่ว่าจะเป็น Super Cub หรือเป็น 110i แล้วก็ตัว 160 ตัวนี้ ห้องด้านในจะออกง่ายกว่า
คือเหมือนกับว่าทำมารู้แล้วว่าเดี๋ยวก็โดนก็ต้องโดนเอาออก
รุ่นเก่าเยอะ
ใช่ไหม
<laughs> ไม่เขาก็คำนวณมาเรื่อยๆแหละว่าไอเสียแต่ว่าไอเสียมันก็ผ่านนะ
ครับ
ครับ
ครับผม
แต่ว่าเขาอาจจะมีกรรมวิธี ที่ไม่ได้ซับซ้อนมากนะเดี๋ยวนี้
ครับ อุ้ยออกแล้วออกแล้ว
ก็ จะบอกว่า
เอ้าเห็นพี่เอ็กซ์เพิ่งละลายเมื่อกี้เอง
เนี่ย เห็นไหม
เอ้าก็เพิ่งเห็นพี่ละลายเมื่อกี้
บอกว่า มีแค่นี้จริงๆ
แค่นี้แหละ
ครับ
เอ้าจริงเหรอพี่เอ็กซ์เพิ่งเห็นพี่เอ็กซ์จิ้ม 2-3 ทีเองหลุดแล้ว โอ้โห
ว่ามีแค่ อ่ะดูอย่างนี้แล้วกัน อย่าจับนะ
ร้อนเหรอ
<laughs> ร้อนสิครับ เนี่ยมีแค่นี้
แค่นี้
ครับ มีแค่นี้ห้องแค่นี้เลย
ครับ น้อยมากเลยเบก
160แล้วก็ ตัวนี้อยู่ไหน ตัวนี้ก็จะเสียบอยู่ในช่องนี้
อ๋อ
เนี่ยอย่างเงี้ยอยู่ลักษณะอย่างเงี้ย ครับ
แค่นี้เลย
ครับไอเสียพุ่งเข้ามาทางนี้ปุ้ง
อ๋อ ตูม
แล้วมาเจอห้องตรงนี้
ครับ
เจอห้องตรงนี้ปุ๊บดันออกรูนี้
โอ้โห
แล้วรูนี้ก็ดันออกรูนี้ออกด้านท้ายทีนี้
โอ้โหนี่ไหนก็ถึงเลยว่าเรียกว่าอั้น
ก็หลักการเวียนนะ
หลักการเวียนใช่ไหมเบกอ๋อแบบนี้นี่เองอันนี้คนก็น่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับ
ครับ ครับ
นู่นมาทางนู้นแล้วก็ตรงนี้คือข้างในห้องตรงนี้คือต้องบอกก่อนว่าตรงนี้จะเป็นกั้น
แค่นี้ ครับ เนี่ยแผ่นกั้นครับตัวเนี้ยจะเป็นแผ่นกั้น
นะครับ แล้วก็ไอเสียหลักแล้วก็เข้าไปทางนี้ปุ๊บแล้วก็กลับย้อนไปห้องนู้น
ครับ ย้อนกลับมาแล้วก็
แล้วก็ไปดันออก
มาดันเข้ารูนี้
โอ
แล้วก็มาออกด้านท้าย
้ กว่าจะออกนะพี่เนาะ
ใช่คือถ้าปล่อยโล่งเลยไม่ได้ที่ท่อสูบทำไม
โอ้โห ไม่ได้
ที่เราเห็นกันน่ะทำไมมันต้องพองต้องปุ๊บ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 ม้วนๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็เพื่อชะลอไอเสีย คือถ้าเป็นตรงมันวิ่งไม่ได้โล่งเกิน
อ๋อนี่คือหลักการของมันนี่เองพี่
ครับ ครับนี่แหละหลักการคืออั้นน่ะอั้นไว้ก่อน
ครับผม
เดี๋ยวมันเลี่ยราดกลางทางเราต้องอั้นไว้ก่อน
ไม่ใช่อันนั้นขี้แตก <laughs> อ่ะโอเคนะเดี๋ยวให้เบคทำต่อ
แค่นี้แหละไม่มีอะไรเห็นไหมที่บอกว่า ง่ายกว่ารุ่นเก่าเยอะรุ่นเก่าซับซ้อนหน่อยนี่
ครับ
มี 2-3 ห้อง
ครับ
สำหรับ PCX 150นะ
ครับ นะก็เดี๋ยวให้เบคทำต่อเนาะเดี๋ยวจะดึกนะเบคเนาะ
รุ่งแน่นอนไม่ดึกอย่างเดียวเลย
<laughs> รอได้นี่ทีนี้
พรุ่งนี้ก็วันหยุดแล้วเนี่ย
ให้ได้บอกเนี่ย เสร็จแล้ว
กี่โมงแล้วเนี่ย
<laughs> ฮะ
กี่โมงแล้วเนี่ย
กี่โมงแล้ว น้องตอนนี้กี่โมงแล้วน่าจะเกือบ4 ทุ่มแล้วนะพี่ตอนนี้
เออ
ใช่ไหม 3:45แล้วนะครับสโลแกนนะครับอะไรนะพี่
เดิม
มาเที่ยงวัน เสร็จเที่ยงคืน
เสร็จ มาเช้า
เสร็จค่ำ
เสร็จค่ำ
มาก่อนเพื่อนเสร็จหลังเพื่อน
มาก่อนเสร็จหลัง
โอ้น่าภูมิใจ
มาทีหลังเสร็จก่อน
<laughs> จริงเหรอมันยังเสร็จก่อนแน่ใจนะ
ไม่
โอ้ เดี๋ยวพี่เอกเมื่อกี้คือไม่ได้ถ่ายตอนที่พี่เอกทำไส้ให้ดู
เออ อ๋อเออทำอะไรอยู่ฝนตกใช่ไหม
นะครับไม่ได้หวงนะอันนี้ไม่ใช่มันฝนตกนะครับถ้าไม่เชื่อเอาให้ดูพื้นให้ดูพื้นนะครับนี่
เมื่อกี้ฝนตก อืม
ฝนตกนะครับฝนตกจริงๆฝนตกจริงๆ
เออเสียดายเมื่อกี้ลืมจริง
เดี๋ยวให้พี่เอกอธิบายดีกว่าว่าพี่เอกทำยังไงนะครับเรื่องเสียงเนาะเสียงท่อปลายท่อ
ครับ อันดับแรกเลยโจทย์แรกก็คือตัวนี้ สี่วาล์ว
ครับผม
เราทุกคนรู้อยู่แล้วสี่วาล์วเสียงเป็นไงใช่ไหมเวลาใส่ เหมือนโซนิกกับ CBR เนี่ย
ครับ
เวลาใส่ท่อใบเดียวกันเสียงจะคนละเสียงกันเลย
คนละเสียงเลย
<laughs> สี่วาล์วนี้จะแป๊ดมาก
แปลด
แล้วยิ่งอยู่ในออโต้อีก
ใช่ครับเอก
นึกดูว่าเสียงมัน
แปลดเสียงเดียว
ขนาด 2วาล์วขนาด2วาล์วนะ มันก็แหลมมากอยู่แล้วนะ
ใช่ครับเอก
ยิ่งสี่วาล์วนี้ก็ยิ่งน่าจะต้องแหลมตามตัวเข้าไป
แหลมตามอีกขนาดเวฟทำเวฟตอนแรกเป็น2วาล์วทำ4วาล์วเสียงยังเปลี่ยนเลยเบก
ทำยังไงอ่ะ ใช่ใช่ใช่เปลี่ยนนะ
นะ
สี่วาล์วก็ต้องดังกว่า2วาล์วอยู่แล้วเสียงนะ
ครับ
ก็ทำยังไงล่ะทีนี้ให้เงียบ โจทย์เราก็คือเงียบแล้วก็ ไม่อั้น
ไม่อั้น
วิ่งได้ ก็ ไส้ก็ต้องมาหาไส้กันอีกทีนึงมาหาคอกันอีกทีนึง
ครับ คันแรกใช่ไหม
คันแรก
คันแรก
<laughs> หนูทดลอง
อยู่ทดลองโอ้โห
ก็ไล่กันตั้งแต่คอก่อน
ครับผม
อันนี้คอที่ให้มากับรถ standard โรงงาน ตอนนี้ครับคอเดิม
พอเดิม ตัวนี้นิ้วหนึ่งได้ไหมเนี่ยพี่
ได้นะประมาณนิ้วหนึ่ง
ครับผม
ก็จริงๆนั้นมันก็ ถามว่ากับรุ่นเก่า ขนาดใกล้เคียงกันแต่ใกล้เคียงที่ไม่มีแต่ถ้าดูสายตาแล้วเหมือนกันเลย
ใกล้เคียง เหมือนกันเลย
ขนาดไซส์เดียวกันเลย
ครับ
แต่อาจจะใหญ่กว่าสักนิดนึง
นิดหนึ่ง
เพราะว่า อัตราส่วนกำลังอัดเขาเยอะ
เยอะกว่า
ครับเยอะกว่าคอก็ต้องใหญ่กว่า
ครับ
แต่ว่าดูกับสายตาก็ไม่มากนิดนึง แต่ว่าคอที่เราขยายเพิ่ม มันก็จะใหญ่โตขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง
โอ้ โห อะไรเนี่ยเบคทำไมมันอยู่อย่างนี้
ก็ <laughs> ก็ มันจะบังคับด้วยมุมปากไอเสีย มุมหม้อน้ำแล้วก็ ลดความสูงของรถ
ครับ
เพราะว่าถ้าเราทำเหมือนตัวเก่าอ่ะมันจะเวลาเลี้ยวด้านขวาครับ
ไม่ได้ ครับ
ติดแน่นอนติดพื้นแน่นอน
ติดแน่นอน
แบบว่า มันต่ำมากเลยมัน
ใช่ใช่ครับพี่
ต้องหลบครับ ก็คอไม่รู้เราเคยเห็นกันหรือเปล่านะคอตัวเก่ามันจะยาวขึ้นมาประมาณนี้แหละ
ใช่ครับพอคือต้นเนี้ยจะยาวขึ้นมาอย่างนี้เลย
ครับยาวประมาณนี้
นะครับ
ก็ตัวนี้ก็ <laughs> สาเหตุที่ ต้องอยู่แบบนี้ก็เพราะต้องหลบนู่นหลบนี่
คือพื้นที่มันจำกัดมากมากมากั
จำก ดมาก นะคอก็จะเป็นช่วงขยายอันนี้เราทดลองดูก่อนว่าก่อนที่เราจะทำเป็นไทเทเนียมเราอยากรู้ก่อนว่า feel มันเป็นยังไง
ครับ ครับ
เวลาทำออกมาแล้ว จุกไหมเวลาวิ่งหรือโล่งไปเวลาวิ่งก็เดี๋ยวต้องไป
จบไหม
test ดูเพราะว่า
ไปเทสดูว่ามันจะได้ไหม
เราก็ไม่เคยทำ
ใช่ครับ
<laughs> อันแรกก็เดี๋ยวค่อยลอง feeling ดูก่อนว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหน
ครับ
ถ้าได้ก็ฟลุกนะ
ถ้าได้นี่คือฟุกมาก
มันวิ่งมันถ้าถามพี่ว่า มันก็วิ่งดีกว่าเดิมแล้วแหละ
ครับ
กับสำหรับเทียบกับท่อเดิมๆ standard
ใช่ครับ
มันก็ดีกว่าแน่นอนแต่ว่าต้องมาดูว่ามันดีได้แค่ไหน ครับต้องปรับปรุงอะไร ต้องไส้ต้องเล็กลงหรือเปล่าหรือไส้ต้องใหญ่ขึ้นไปอีก แล้วก็ทีนี้ ตัวนี้เสร็จไปละเรื่องคอเราก็ขยายเพิ่มจากเดิม1นิ้วก็เป็นนิ้วหนึ่งออกจาก
ครับ คืออันนี้เขาเรียกเป็นมิลเหรอครับพี่ 28 28 มิล
28 ครับ 28 28 28แล้วก็ขยายเป็น32
โอ้ย32เลยพี่
ครับขยาย32แล้วก็มา มันก็ไม่เชิง Z นะมันก็ประมาณ
ครับ
S
S ละกัน
S S แล้วก็ขยายเป็น นิ้วครึ่งมันเท่าไหร่เนี่ย
นิ้วครึ่งเหรอ38มา
38ใช่ไหม
น่าจะได้
ครับก็ท้ายเป็น38
ครับ 38 ใหญ่
ก็ ใหญ่ไหมก็พอประมาณ ทีนี้ มาส่วนของ ไส้ด้านไหน
ครับผม
เสียดายเราไม่ได้ถ่าย
ใช่
ไม่ได้ห่วง
ไม่ได้หวังไม่ได้หวัง
<laughs> แต่ว่าลืมฝนตกหนักเกิน
ฝนตกจริงๆครับ
ครับ ก็ไส้ตัวนี้ถ้าเรา ไล่แบบไซส์เดียวยาวไปเลยอ่ะ
ครับ
ถึงจะเป็นตะแกรงทั้งหมดทั้งเส้นถ้าตะแกรงทั้งหมดทั้งเส้นยาวขนาดเนี้ย มันจะวิ่งไม่ได้มันจะอม
อมไป
ไอเสียอมมันคายไม่ทัน
ใช้ไม่ทัน
ครับ
นะครับแปลว่าอั้น
ก็ครับอั้น ทำยังไง ไม่ให้อั้นทำยังไงให้เสียงมันไม่ดังด้วย ก็ต้องแบ่งห้องเป็นสองชุด
สองชุด
มี ครับ ขนาดก็จะไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันครับ
ครับด้านหน้าชุดหนึ่งห้องด้านหน้าแล้วก็ห้องช่วงหน้าหลานอีกชุดหนึ่งมันไซส์มันก็จะเป็นคนละไซส์กันเพื่อเอาไอเสีย
ครับ ครับ
มากักไว้ก่อนที่ด้านหน้าให้เสียงมันซับก่อน
กักไว้ก่อน ครับ
ครับแล้วก็ค่อยปล่อยมาด้านหลังพอมันแน่นด้านหน้าแล้วมันไอเสียงจะดันตัวมาด้านหลัง ก็ จะเป็นขนาด2ไซส์อยู่แต่ว่าตัวนี้ยังบอกไม่ได้ก่อนว่ามันจะวิ่ง เป็นยังไงเดี๋ยวต้องลองดูก่อนว่า ต้องไป test ก่อน
ต้องไปเทส
ต้อง test ก่อนว่ามันได้หรือเปล่าอาการเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาว่าอีกทีแล้วกัน
ครับ ใช่ครับแล้วมันจะมีคำถามเข้ามาครับเอกว่ามีห้องกั้นไหม
ครับอ๋อ ชุดห้องพี่ไม่ได้กั้นแบบกั้นปิดเหมือนห้องเดิมๆโรงงานแค่ว่าเราเป็นห้องหน้าที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็เป็นทรงกลวยเป็นกลวยด้านหลัง
ครับ
หรี่ไส้ให้มันเล็กลงเพื่อให้ไอเสียมากักอยู่ด้านหน้าก่อน
ครับ
กักไว้ก่อนแล้วก็ค่อยพอมันเต็มพอมันแน่นด้านหน้ามันก็จะดันตัวเองออกมาทาง
ครับ งั้นแสดงว่าคือในท่อนี้พี่คือโล่งเลย
ด้านหลัง ครับเป็นถ้าเราดูจริงๆก็เหมือนไส้ตรงสามารถมองทะลุผ่าน
ในห้องเนี้ยไม่มีอะไรเลย นี่แน่ได้ไหมเพื่อนๆเห็นไหมเราจะเห็นแสงอยู่ฝั่งนู้นหน่อยไหมแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์หรือเปล่าเอง
ไปทางฝั่งโน้นได้ ครับ
ไม่ใช่นะ นั่นๆจะเห็นอยู่
ทางช้างเผือกมาเนี่ย
นะครับ ส่วนไอ้ปากท่อเนี่ยคือมันจะชนนะครับ
ครับ ครับปากหลังต้องขยายนิดนึงต้องขยายไซส์นิดนึงตอนนี้
เพราะว่ามันชน
ครับเพราะว่าของเดิม
เล็กมาก
ปลายก้อย <laughs> ปลายนิ้วก้อยพอแยงพอ
เอาเข้าไปได้เนี่ยได้
แย่ลงไปได้
ใช่อันเนี้ย
แต่ตอนนี้
โล่งเลย
โอ้โหแบบนั้นเลยอ่ะ
โอ้โห <laughs> อีกแล้ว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 
เอามาไปเดี๋ยว
อีกแล้ว
เราเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
นะครับ
นี่ก็ดึกมากแล้วพี่หมดแรงเลย
ใช่ครับ หมดแรงแล้ว ไป
ก็เราไป
ใส่ซีรถกัน
ใส่แล้วกันนะ
ครับผม โอเคนะครับตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับเอาดู นี่ นะครับเลี้ยวโค้งได้เนาะเป๊ก
เลี้ยวได้
เลี้ยวได้เลย
หัวเขาเช็ดพื้นได้เลยนะหูถึงพื้นก็ยังได้อยู่นะ
เป็น โอ้โห เมื่อกี้
คอท่อไม่ติด
ขอโทษไม่ติดใช่ไหมไม่ผมว่าน่าจะลงไม่ถึงหรอก <laughs> ไม่คนไม่กล้าลงก่อน เป็นไงบ้างเบรกเมื่อกี้ไปลอง
ก็มันเทคตัวดีนะพอออกได้เร็วเบาเบาเบาขึ้น
เบาใช่ไหม
ครับเบา
หมายถึงตั้งในกระเป๋า
ก็ <laughs> เร็วหมดแล้วเมื่อกี้
อ๋อไม่ใช่เหรอ ไปหมดแล้ว ครับ
ก็เบาเบาเบาขี่ได้เบาจากรถที่มันจุกเขาเรียกมันจุกมันจะ
ครับ นี่ก็ไหล
มันก็ ไหลแบบโล่งสบายคนแบบหายใจคล่องแบบเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ ครับ เนาะก็เดี๋ยวให้เป๊กสตาร์ทดูดีกว่า
ได้ให้ฟังดีไหม
ไป ให้ฟัง สตาร์ทเช้านะเป๊กนะ
อยู่ฟังไหน
ไม่มี <laughs> ดูนั่นมันเครื่องตัดหญ้า <laughs> แปดแปด
เปิดยังไงอ่ะไม่มีรถนี้ ไม่เคยขี่เลย
มันถามว่ามันดังไหมพี่มันก็ มันนุ่มนะมันนุ่ม อันนี้คือผ่าเปิดจริงเหรอครับเบค
อ่า ผ่าเปิดครับตอนนี้ ผ่าเปิดกึ่งเปิดกึ่งหมก แต่ว่าถ้าเราเคยได้ยินเสียงท่อหมกอ่ะ ตัวนี้จะดังกว่าอีกนิดนึง
นิดหนึ่งใช่น่าจะนิดหนึ่ง
ครับแต่ไม่ได้ดังมากนะ
ครับ เดินเบาอ่ะเดินเบาอ่ะเงียบแต่พอเปิดอ่ะดังเลย อันนี้บอกก่อนนะว่ารถมีแค่ชามใบเดียวชามกับท่อนะครับไม่มีเฟืองเนี้ยไม่มีเฟืองท้ายดีนะครับเฟืองท้ายเดิม อีกไปไหนอ่ะ ไปไหนไม่เห็นจะไปนู้นหลายทีแล้ว
อ๋อ
อ๋อจะเข้าร้านแล้ว
เลยจะเอารถเก็บแล้ว
นี่ถ้าลูกค้าส่งท่อมาผ่าลำบากผมไหมเนี่ย
กรุณาเลย
กรุณาเลย
ฝากรถ
เบลฮัลโหลเบลเอารถมาสิ
มันอยู่ไหนต้องมาแน่นอน
มีแน่ มีแน่นอน
หรือไม่งั้นก็มาจอดไว้ให้พี่ก็ได้
โอ้ยไม่ได้
เดี๋ยวพี่ให้แต่เล็กมันขี่ให้ เดี๋ยวให้แต่เล็กดันดินให้
ครับ นุ่มนะเบรกนุ่มนะ
นุ่มเราไม่ คือถ้าพูดถึงสี่วาล์วนะมันไม่ได้นุ่มขนาดนี้นะ
ครับ
จริงๆอ่ะแต่ว่าเราที่เราบอกว่าเรามีห้องสองชุดไงมันก็เลยนุ่มนะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นห้องชุดเดียวแบบ ต่อกันแบบโล่งๆเลยอ่ะดังแน่นอนเปิดนี้ดัง
ครับ ก็ถือว่าโอเค
อันนี้
นี่คือเสียงคือเสียงที่ต้องการคือต้องการให้เงียบๆเลยเบรก
ครับ
ให้เงียบๆอันนี้ก็ถือว่าได้
ถ้าเรา ก็มีอายุแล้วเนาะพอสมควรแล้ว
ใช่ใช่ครับ
ควรจะแบบสักหน่อยได้แล้วนะ
เบื่อแล้ว ครับ เนาะ
ขี่สบายๆนุ่ม
ก็ถือว่าโอเคนะครับพี่เนาะ
ก็เดี๋ยวต้องให้เบลแหละไป
ไปเทสดู
ดูเวลาวิ่งไกลๆเป็นไงบ้างเนาะ
ใช่ครับถึงจะรู้
ครับ
ต้องวิ่งไกลๆถึงจะรู้
แต่ว่าใกล้ๆอ่ะมาเร็ว
มาเร็วมาเร็ว
เบาคันเร่งเบาแล้วก็มาเร็ว
ใช่ครับ
แต่ว่าท้ายเรายังไม่รู้ดี
ไม่รู้ใช่ใช่
ครับ เมื่อกี้วิ่งไปประมาณ
ถึงโลไหมพี่ตรงนี้ร้อยถึงโลไหม
300 ไม่ 300 เมตรนะ
เฮ้ยไม่ใช่300 เมตรเกิน ครึ่งโลน้องมี
ไม่ ประมาณ400ประมาณ 400ครับ400จากห้างตรงนี้เลยนะ
400 เมตรใช่ไหม ครับ
ไปจนถึงสะพานลอยประมาณ 400
น่าจะได้ 400 เมตร
ครับ ก็
สโลแกนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ตลอด
นะครับ นะถ้าสมมุติ
มาก่อนได้ทีหลัง
มาก่อนที่หลังไม่เป็นไรรอได้เสมอแหละ
<laughs> มาก่อนทีหลัง
ให้บอกนี่
แต่ไม่เป็นไรหรอกพี่เบลเราได้พี่เบลไม่ไปไหน
รอได้ไม่ไปไหน
ถ้ามาที่นี่ก็ เข้าเช้าเข้าเที่ยงแต่นี่เข้าค่ำอีกเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาข้ามดู ก็อยู่กินด้วยกันทั้งวันอ่ะวันนี้เหลือแต่นอนอย่างเดียวไม่ได้นอนด้วยกัน
กินทั้งวันทั้งวัน ไม่นะ
ไม่นะออกแล้วออกแล้ว โอเคนะพี่ประมาณนี้เนาะเหนื่อยเลยเนาะวันนี้เนาะ
ได้เราเพลียแล้วเดี๋ยวต้องพักผ่อน
เพลียแล้ว ครับ แล้วเดี๋ยว
เพราะว่าพรุ่งนี้วันหยุดนอนให้
พรุ่งนี้นอนให้เต็มที่เลย นอน
ต้องบ้านด่าเลย
นอนคนข้างบ้านด่า
เชี่ยมึงไปไหนวะกูจะซ่อมรถหน่อย
<laughs> โอ้ยเรารบกวนพี่ทั้งวันเลยวันนี้
ไม่เป็นไรนู่นเดี๋ยวยังเราต้องมาทำคออีกรอบนึง
อีกรอบหนึ่งได้
อีกรอบก็จะเป็นวัสดุคนละวัสดุละ
ครับผมน่าจะเป็นอลูมิเนียม ไม่ใช่
ไม้ไผ่
ไม่ไป
พี่เตรียมมาแล้ว
<laughs> พี่สตาร์ททีก็ปุ๊บนู่นเลยละลายหมดเลย โอเคเนาะพี่ประมาณนี้ขอบคุณพี่มากครับผม
ได้ โอเคครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ